ก็คือผมกับเขาทำการเมืองแบบพ่อคน การเมืองแบบพ่อคน การเมืองแบบที่คนวัยกลางคนอย่างรุ่นผม 40 กว่าเท่ากัน 42 กับ 41 คุณเอกธนาธร 45 มาดึงค่าเฉลี่ยในเวที เอาตบมือให้คุณเอกเลยแล้ว 45 อยู่คนเดียวอ่ะ ซีเนีย เพราะว่าเรามีความหวังครับ มาเล่นการเมืองพร้อมกันเนี่ย เพราะไม่สามารถที่จะส่งสังคมแบบนี้ต่อไปให้ลูกของเขา น้องบัว น้องมะลิ แล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งต่อให้ลูกของผมน้องพี่พิมพ์ที่นั่งอยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกัน เรามีความตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนแปลงให้สังคมมันเท่าเทียม ตั้งใจที่จะทำให้สังคมมันหลากหลาย แล้วเอาอำนาจนิยมออกไปจากประเทศนี้ซะ อันนี้คือความเหมือนของผมกับเขาที่ทำให้เราเป็นเพื่อนรักซึ่งกันและกัน และถ้ามีสสเขตคนไหนที่ไม่ได้กลับเข้าสภาและผมจะเสียใจมากที่สุด คือเขาครับปฏิพัฒน์สันติพาดา